สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นวานิลานะครับ ที่ปักชำไว้ในกระถางน่ะ ครบเดือนครึ่งนะครับ สี่สิบห้าวัน ผมจะชำไว้ในร่ม ร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือน แล้วก็ หลังจากหนึ่งเดือนผมก็จะย้ายมาตั้งไว้ ใต้สแลน สแลน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ อันนี้คือ ต้นวานิลารุ่นแรกนะครับ ปักชำเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด หกเจ็ด นะครับ วันนี้วันที่ สิบ เดือนมกราคม หกแปด ก็ได้ สี่สิบห้า วันแล้ว ผมจะชำไว้ในร่มนะครับ ไว้ในใต้ถุนบ้าน เป็นร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเดือน แล้วผมก็เอามา ตั้งไว้ใต้สแลนเนี่ย สแลน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอามาตั้งไว้ได้ครึ่งเดือนแล้วเนี่ย ตอนนี้ถือว่าติดดีแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดดูรากว่ารากแทงยาวขนาดไหน สาเหตุที่ว่าติดดีแล้วคือใบเขาเขียวขึ้นแล้วเนี่ย ตอนที่ผมเอามาจาก ใต้ถุนน่ะ อายุครบหนึ่งเดือนน่ะ ตอนก่อนที่ผมจะมาตั้งไว้ตรงเนี้ย ใบเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับ เขาอยู่ในร่มอ่ะ พอมาตั้งไว้ ครึ่งเดือน ผมรู้สึกว่าใบเขาเขียวขึ้น แล้วก็ดูรากเขาก็จะรู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวแบบคล้ายๆกำลังจะเดิน ถือว่าดีละ อันนี้คือรุ่นแรก รุ่นแรกมีอยู่ห้ากระถางนะคะ โอ้ ถือว่าใบเขียวนะครับ แต่ยอดไม่ค่อยเหลือนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูยอด นี่ ดูยอดต้นนี้ดีกว่า ยอดเขาจะค่อยๆเหี่ยวแล้วก็ดำ แล้วก็ขาด จะขาดแบบนี้แหละ ไอ้ตรงนี้ก็ขาดไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น กลีบของยอดเขาตรงนี้ก็เป็นสีดำร่วงไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ แต่ยอดตัวเนี้ยยังเหลืออยู่ครบ ถือว่าปกติ ยอดตัวเนี้ย ยังเหลือแบบครบ แต่ใบเขาน่ะเขียวทุกต้นเลยนะ สังเกตดูใบเขา แถวนั้นเนี่ยคือรุ่นแรก หมายถึงว่าปักชำรุ่นแรก แต่แถวนี้เป็นปักชำรุ่นที่สอง รุ่นที่สองกับรุ่นแรกห่างกันสามวัน แต่ผมเอามาออกมาตั้งไว้ตรงเนี้ยนะใต้สแลนเนี่ย วันเดียวกันที่เอาออกมาจากใต้ถุนน่ะ อ่ามาดูยอดตัวนี้นี่ ยอดตัวนี้ก็เหมือนกันน่ะที่ยอดเขาหลุดน่ะ แล้วก็มีตุ่มๆมันนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ไม่แน่ใจว่ายอดไม่น่าจะเป็นยอดน่าจะเป็นราก ถ้ายอดก็คงจะโผล่ตรงกลีบใบ อันนี้ไม่ใช่กลีบใบ คงจะเป็นราก รากอากาศ ผมก็พยายามดูว่ายอดเขาจะแตกขึ้นตรงไหนก็ยังไม่เห็นเลย ยอดเขาจะไม่เหลือนะ อันนี้ แต่ใบเขาสีเขียวแล้ว ยอดของเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละนี่นี่นี่ดูรากเขา รากเขาออกใหม่นะ อันนี้ก็ยอดก็ค่อยๆเฉาลง ก็คงต้องรอยอดใหม่ ใบก็เขียวขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้ต้นเนี้ย ตอนเอามาตั้งที่แรกๆเนี่ยใบเหลืองอย่างมากเลย หมายถึงเราชำไว้ใต้ ใต้ถุนบ้านผมชำไว้ใต้ถุนบ้าน ชำได้ประมาณเกือบเกือบเดือนผมเอาออกมา ใบเขาจะเหลือง แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ครึ่งเดือนแล้วก็ใบจะเขียวขึ้นเขียวขึ้น อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าผม ชำต้นวานิลา แล้วผมก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ผสมน้ำ รดต้นวานิลาที่ชำไว้เนี่ยที่ชำไว้ในกระถางเนี่ย ที่ชำไว้ในกระถางเนี่ย จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรด แต่ก็ไม่ลดทุกครั้งก็คือ บางวันก็ผสมรดบางวันก็ใช้น้ำเปล่ารด บางวันก็ไม่รด ผมก็จะสังเกตดู ไอ้มะพร้าวสับที่อยู่บนกระถางอ่ะถ้าเขายังไม่แห้งอ่ะผมก็ยังไม่รด แต่วันไหนที่มะพร้าวสับแห้ง ผมก็จะรด แต่บางวันผมก็ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบางวันก็ไม่ผสม ก็ไม่รดทุกวันหรอก แต่สังเกตดูก็เขาก็เจริญงอกงามดีใบก็เริ่มสีเขียว แล้วก็ตอนนี้ผมปักชำมาได้ สี่สิบห้าวันผมก็ว่าเขาต้องการอาหารแล้ว สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาจจะไม่พอ วันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีเนี่ยปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ เมื่อปักชำอายุครบสิบห้าวันไอ้ เมื่อปักชำ อายุครบสี่สิบห้าวันผมจะใส่ปุ๋ยครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชานะครับ อ่า อ่าประมาณนี้ ครึ่งช้อนชา ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ผมจะโรย โอ้ร่วงร่วง อ่าโรย ประมาณนี้ โอ้หลาย จริงๆก็เยอะอยู่ ครึ่งช้อนชานะ แต่คงไม่เป็นไรอะ จะโรยให้มะพร้าวสับเขามีปุ๋ย จะให้ปุ๋ย อยู่ในมะพร้าวสับ อ่า เพราะว่าตอนที่ผมปลูกอ่ะไม่มีดินไม่มีอะไรเลยมีมะพร้าวสับอย่างเดียว มะพร้าวสับแช่น้ำไว้ อย่างเดียว แล้วก็มีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะที่ ที่ใช้รดน้ำนอกจากนั้นก็ไม่มีปุ๋ยอะไรเลย อ่าทีนี้วันนี้ผมจะ เริ่มใส่ปุ๋ยละ แต่ใส่แค่ครึ่งช้อนชาพอ รากเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับเนี่ยโคนต้นนี้แหละ แต่เราก็ไม่ใส่ ทั้งหมดให้ อยู่ที่โคนต้นอย่างเดียวเพราะว่าอยากให้ปุ๋ย อยากให้ปุ๋ยกระจายไปทั่วกระถาง จริงๆอ่ะรากเขาก็จะมี รากเดียวอ่ะที่อยู่ใต้ใต้ดินอ่ะ แต่ ใส่เผื่อไว้ ให้ปุ๋ยมันกระจายไปทั่ว มะพร้าวสับ จริงๆอ่ะผมว่าใส่เฉพาะโคนต้นน่ะ ครึ่งของครึ่งช้อนก็ได้ แต่ผมอยากให้ปุ๋ยมัน อยู่ไปทั่วกระถางเผื่อราก มันชอนชัยไปทั่วกระถาง ผมว่าจะใส่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง เดือนละครึ่งช้อนเนี่ย พรมน้ำก็จะพรม นี่ไม่ต้องโชกมาก นี่ พอ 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 เดี๋ยวปุ๋ยละลายไปหมด อ่า ไม่ต้องโชกมาก เอาแค่นี้พอ พอละ และวันนี้ก็เป็นวันที่สิบมกรามันจะมีรุ่นที่สามอันนี้คือรุ่นแรก ห้าต้นรุ่นที่สองห้าต้นรุ่นที่สามนี่สิบสองต้น ที่ผมชำไว้อะ ชำเมื่อวันที่สิบธันวาคม วันนี้วันที่สิบมกราคมก็อายุครบหนึ่งเดือนพอดีชำไว้ในโรงเรียนในใต้ถุนบ้านเนี่ย วันนี้ผมจะเอาสิบสองต้นนะออกมาตั้งตรงนี้ ออกให้มันมารับแสงตรงนี้ แต่ผมคงจะเอามาตั้งตอนเย็น เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยยังไม่กล้าเอาออกมา ได้ขนมาแล้วนะครับ รุ่นที่สาม อ่าตรงกลางเนี่ยสิบสองต้น เป็นวานิลาที่ปักชำ อายุครบหนึ่งเดือนปักชำอยู่ใต้ถุนบ้าน ชำวันที่สิบธันวา วันนี้สิบมกราหกแปด สิบสองต้นตรงกลางเนี่ย พอผมเอามาตั้งไว้เนี่ยผมรอให้ รอให้ช่วงประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยผมถึงเอามาตั้งไว้ แต่ในรุ่นที่สามเนี่ยที่เอาออกมาจากใต้ถุนเนี่ย สังเกตใบเขียวมาจากใต้ถุนเลยนะ ไม่เหมือนรุ่นที่หนึ่งที่สอง อ่ารุ่นนี้จะใบเขียวมาเลย แต่ยอดก็เหมือนเดิมเนาะ ยอดก็เหมือนเดิมแหละแต่บางต้นเขาไม่มียอดมานะ ผมเอามาตั้งไว้ผมก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำอะลดลงไปเลย ผมยังไม่ใส่ปุ๋ยนะผมจะรอให้มันตั้งอยู่ตรงเนี้ยสิบห้าวันผมถึงจะใส่ปุ๋ยเหมือนกับรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองอ่ารุ่นที่หนึ่งห้าต้นรุ่นที่สองห้าต้นรุ่นที่สามสิบสองต้น รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบสองนะครับเมื่อกี้นี่บอกไปสามสิบสอง เป็นยี่สิบสองแล้วข้างในที่เหลืออีกรุ่นที่สี่เนี่ยสิบสอง รวมทั้งหมดเป็นสามสิบสี่นะครับ ผมตั้งไว้ว่าจะปลูก รุ่นแรกชุดแรกเนี่ย สักสามสิบ สามสิบหลัก ตอนนี้ก็ได้สามสิบสี่แล้วก็เออ จะปลูกสามสิบสี่หลักเป็นรุ่นแรก อย่างเต็มที่ผมน่าจะปลูกได้ ไม่เกินห้าสิบต้นนะบริเวณเนี้ยใกล้ๆโรงเรือนใกล้ๆบ้านผมที่ผมมีอยู่เนี่ย ก็น่าจะประมาณห้าสิบต้นห้าสิบหลัก ก็ลองดูก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้คอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับการปลูกต้นวานิลา ก็เริ่มไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยปลูก แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครปลูกด้วย ก็ ดูตั้งแต่ในโซเชียลนะครับยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลยสวนจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นอ่ะ ก็คอยดูกันไปเรื่อยๆไม่แน่ผมอาจจะ มีเวลา ไป ดูสวนจริงๆก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ สวนก็อยู่วังน้ำเขียวเนี่ย เพราะว่าวังน้ำเขียวเนี่ยผมไปบ่อย แต่หลายปีละที่ไม่ได้ไป ที่ไปก็คือไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวชมสวน รับบรรยากาศ แต่หลายปีละ สามสี่ ปีแล้วไม่ได้ไปไม่แน่ผมอาจจะไป ครับผมเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ